ผ้าไปหน่อย ครีนผ้าตลอด
นี่คือตู้โชว์ของผมเองครับ ใช้เวลานานมากกว่าจะทำวอลเปเปอร์แปะเข้าไปจนเสร็จ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือผมใช้งานเมียอย่างเดียวครับ ผมไม่ทำเองนะครับ เพราะเหนื่อยครับ ขอบคุณครับ โอ้โห อวกาศมาแล้ว เสร็จแล้ว พี่จ๋าเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ยัง
ยังอีก โอ้โห มันต้องเนียบแค่ไหนกันนะ ถึงจะเรียกว่าเสร็จ โอ้ยอยากจัดตู้แล้ว อวกาศเต็มตู้เลย
เอาไม้บรรทัดมาดิ
รองเท้ามาริโอ
ไม้บรรทัดไม้บรรทัด
ครับ ขณะนี้เวลา4 ทุ่มครับ ตู้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ผมตั้งใจทำมานานมากแล้วครับ ในที่สุดมันก็ใกล้จะเสร็จสักที ฝีมือผมล้วนๆครับ ผมสั่งล้วนๆครับ ที่เหลือ <laughs> เมียทำครับ เทสระบบไฟ เหมือนจะสะท้อนนิดหน่อย แต่ก็ ผมว่าก็โอเคนะ กองมานานจะได้ตั้งสักทีพวกแก